อ่ะ วันนี้เรามาเจอกับดาน่ากิฟช็อปกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์และหน้าปกอะไรต่างๆในโปรแกรม Zoom อ่ะ ตอนแรกเราก็กดไปที่ตั้งค่า setting ตั้งค่า setting แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ อ่ะ เอาใหม่นะ เข้าเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ไปกดที่รูป อ่ะ ที่รูป แล้วก็เราไปกดตรงนี้ แล้วก็เลือกรูปเสร็จแล้ว ผมจะเอารูปไหนดี ผมจะเอารูปก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ แล้วเลือก แล้วก็เลือกไปเลย เลือก เอารูปไหนก็ได้ เลือกไป งั้นผมเอารูปนี้ กดตรงนี้ เด้เห็นไหม เห็นปะแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือที่ขยาย เดี๋ยวผมจะเอาประมาณ ที่เขา ให้ ผมก็กดที่ตรงนี้ นี่รูปหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ ก็กดที่กระบาดได้เลย เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะ แบบนี้ใช่ปะนี่ สมมติว่าเราเห็นไหมเป็นรูปเราเลย โอเค ออกแล้วนะ แล้วคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย บ๊ายบาย ค่อยเจอกันคลิปหน้านะ